โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ยุคบรรจบพบกันนี้เป็นยุคที่จะมาเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุดทั้งหมด และมันอยู่ในยุคนี้ที่ลูกจะต้องกลับมาบริสุทธิ์จากไม่บริสุทธิ์ และทำโลกให้บริสุทธิ์ คำถามของเมอรีในวันนี้บนพื้นฐานของอะไรที่ลูกจะพัฒนากำลังที่จะสามารถเฝ้าดูภาพหรือฉากที่เจ็บปวดที่สุดในตอนสุดท้ายได้ คำตอบในการเอาสำนึกต่างๆของร่างกายของลูกออกไป ฉากสุดท้ายนั้นจะแรงมากๆ เพื่อที่จะทำให้ลูกๆแข็งแรง พ่อให้ซิกแนลกับลูกๆที่จะกลับมาปราศจากร่างดังเช่นที่พ่อนั้นแยกห่างออกมาจากร่างกายนี้ ดังนั้นท่านสอนลูกๆอย่างเดียวกัน ลูกๆ ลูกก็ยังจะต้องพิจารณาตัวลูกเองอยู่อย่างแยกห่างจากร่างกายของลูก ฝึกฝนที่จะกลับมาปราศจากร่าง มันควรจะคงอยู่ในสติปัญญาของลูกว่าเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้านแล้ว สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้พูดกับตัวลูกเอง โอ้โห บาบาได้มาที่จะรับใช้เรา ท่านกำลังสอนเราในขณะที่เรานั่งอยู่ที่บ้าน เราเดี๋ยวนี้ได้พบพ่ออันไม่มีขีดจำกัด ผู้ที่ให้ความสุขอันไม่มีขีดจำกัดกับเรา เพียงแต่พูดบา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  ด้วยความรักและความสุขอย่างมากมายที่จะมีน้ำตาของความรัก แล้วลูกนั้นก็จะมีการขนลุกจุดที่สอง เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้าน และนี่แหละทำไมลูกก็จะต้องเอาการติดยึดของลูกออกจากทุกคนอื่นๆ แล้วก็ตายขณะมีชีวิต ให้ลืมแม้นกับร่างกายนั้น ฝึกฝนที่จะเป็นผู้ที่ละวางจากมัน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณที่สะอาด ผู้ที่ได้รับความสำเร็จเต็มๆโดยการจบสิ้นสิ่งเก่าๆทั้งหลาย และทัศนคติของอดีต หนทางที่ง่ายดายที่จะได้รับความสำเร็จในการทำงานรับใช้ก็คือการมีสติปัญญาที่สะอาด ทัศนคติที่สะอาด และแสดงการกระทำที่สะอาด ก่อนที่ลูกจะเริ่มงานใดๆในงานรับใช้ก่อนอื่นทั้งหมดให้เช็คว่า ลูกนั้นไม่ได้มีสำนึกของการกระทำที่เป็นอดีตใดๆของดวงญาณใดๆในสติปัญญาของลูก ถ้าลูกมองดูที่ดวงญาณด้วยทัศนคติเก่าๆและด้วยสายตาเก่าๆเช่นนั้นโดยการพูดถึงดวงญาณนั้นในหนทางเช่นนั้นลูกไม่สามารถที่จะได้รับความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ดังนั้นให้จบสิ้นสิ่งทั้งหลายและทัศนคติของอดีตแล้วจงมาเป็นดวงญาณที่สะอาดเพียงเท่านี้ลูกก็จะสามารถได้รับความสำเร็จเต็มๆได้ คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะถูกคล้องพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยแห่งชัยชนะ อัจฉะโอมชานติ